รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ข้าวตราฉัตร CP RAM จ่าวิรัตฟู้ด
ปตท 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Season เรื่องความสุขนะคะ วันนี้มาอยู่กับเฟรนไฟริณฐาค่ะ เรายังคงอยู่ที่คาเฟ่แห่งนี้ Amber and Noor นะคะ ตั้งอยู่ตรงริมถนนวิภาวดีรังสิตซอย 7 นะคะ เดินทางมาง่ายมากๆเลยค่ะข่าวแรกในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวอะไรกันนั้นไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
พันธมิตรผนึกกำลัง CP Land Kick Off โครงการ Solar Cell for Life ความสุขเดินทางได้ ส่งมอบนวัตกรรมเสาไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ให้แก่ชุมชนนำร่อง คีรีวงศ์นครศรีธรรมราชเป็นที่แรก ไม่ว่าพื้นที่จะห่างไกลแค่ไหน แต่ความสุขก็สามารถแบ่งปันเป็นแสงสว่างให้แก่ทุกคนได้ค่ะ
เรามาร่วมช่วยในเรื่องของเทคนิคในการเลือกโคมไฟนะครับที่ใช้ในโครงการนี้ แล้วก็ในส่วนของการสำรวจพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะติดตั้งตัวโคมไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ <coughs> ใช้เวลาประมาณสัก 2 วันนะครับในการเข้ามาสำรวจ แล้วก็ออกแบบให้จุดที่สามารถจะติดตั้งให้มันใช้งานได้นะครับ เราก็ให้ความร่วมมือกับทาง CP Land ประมาณนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็ผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ในเรื่องของทำให้มันเกิดความปลอดภัยให้กับชาวบ้านนะครับ ให้กับชุมชนมากขึ้นในการสัญจรนะครับ ในเวลากลางคืน
It's an honor for us to be part of this project because we help support the development of this area. It's important for us, for Thailand's future. We born in Thailand as PCS Thailand, so we want to participate of development of this area in Nakhon Si Thammarat. And of course, sustainability is important for us, renewable energy. So we are promoting solar energy with the street lighting.
And we are also supporting the development of the community here. And CP Land is our client and partner. It's a honor for us to support all the CSR activities with our client in everywhere in Thailand.
ขยับมาที่ข่าวนี้นะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับข้าวตราฉัตรค่ะ ที่ได้รับรางวัลที่มีชื่อว่า Marketeer Number One Brand Thailand 2023 นะคะ เป็นแบรนด์ข้าวที่สามารถครองใจคนไทยมากว่า 12 ปีค่ะ
ข้าวตราฉัตรผู้นำธุรกิจข้าวสารบรรจุถุงเมืองไทย เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ได้เบอร์หนึ่งแบรนด์ข้าวยอดนิยมในใจผู้บริโภคทั้งประเทศ ด้วยการคว้าสุดยอดรางวัล Marketeer Number One Brand Thailand 2023 หรือรางวัลแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งในใจผู้บริโภคทั่วประเทศไทยค่ะ
ครับ อย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นิตยสาร Marketeer แล้วก็ผู้บริโภคทั่วประเทศทุกคนนะครับ ที่โหวตให้กับข้าวตราฉัตรเนี่ยเราเป็น Number One Brand Thailand 12 ปีซ้อนนะครับ ผมคิดว่าการที่เราได้ 12 ปีติดต่อกันเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ตอกย้ำให้เห็นถึงคุณภาพ แล้วก็สิ่งที่เราได้ยึดมั่นให้กับผู้บริโภคเสมอมานะครับ ฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผมเองคงเป็นตัวแทนของทีมงานข้าวตราฉัตรทุกคนนะครับ ที่ต้องขอขอบคุณผู้บริโภคแล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด โดยเฉพาะชาวนาทุกคนนะครับ ที่ได้ปลูกข้าวดีๆ แล้วก็ได้มามีส่วนหนึ่งร่วมกันกับข้าวตราฉัตรนะครับ สุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณพันธมิตรของเราทุกคนนะครับ ที่มีส่วนช่วยในการสนับสนุนให้ข้าวตราฉัตรได้รับรางวัล Number One Brand Thailand นะครับ ขอบคุณมากครับ
ข้าวตราฉัตรยืนยันเคียงข้างคนไทย ด้วยการส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ อีกทั้งให้บริการที่คำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลัก พร้อมคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทราษฎรบนพื้นที่สูง ปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 58 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ได้ทำด้วยพลังศรัทธา ประเพณีนะครับ แล้วก็ทำมาแล้ว 58 ปี วันนี้ก็ดีใจที่ คนไทยทั้งหลายนะครับ ร่วมกันทำบุญ แล้วก็บวชถวายเป็นพระราชกุศล 205 รูปนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่าน ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งทางตรงทางอ้อม ขอให้ได้อนุโมทนากุศลนี้ แล้วก็ได้แผ่กุศลนี้ไปยังครอบครัวท่านทั่วทุก หัวระแหงนะครับขอให้มีความสุขขอให้บุญคุ้มครองขอให้ความดีคุ้มครองและความกตัญญูกตเวทีนั้นจะเป็นเครื่องคุ้มครองคนดีทั้งแผ่นดินครับคือทำมาทุกปีนะครับ แม้กระทั่งปีที่เรามีโควิดแล้วก็ยังไปทำที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราก็ไม่เคยลดละเลิกเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นแรงศรัทธา ของพุทธศาสนาด้วยเป็นแรงศรัทธาของชาวกระทรวงพม.นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ทรงมี พระบรมเดชานุภาพและคุณูปการต่อพระสงฆ์นิกรคนไทยเราก็ไม่ลืมว่าที่ท่านมอบให้เราภารกิจทำนั้นเราจะทำอย่างสุดความสามารถทำด้วยกำลังศรัทธาทำด้วยความตั้งใจ
ตลอดระยะเวลาเกือบ 6 ทศวรรษมีราษฎรบนพื้นที่สูงเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทจำนวนทั้งสิ้น 12,504 รูป และในปี 2566 มีราษฎรบนพื้นที่สูงและพื้นที่ราบถิ่นกันดารที่เลื่อมใสขอบรรพชาอุปสมบทจำนวนทั้งสิ้น 205 รูป ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมาย 10 ชาติพันธุ์ของศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง 10 จังหวัด ซึ่งถือว่าเป็นศรัทธาอันแรงกล้าในพระพุทธศาสนาค่ะ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก บาติกโมเดล สู่ตลาดสากล โดยมุ่งส่งเสริมให้เกิดการพัฒนารูปแบบและยกระดับศักยภาพผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก ด้วยการส่งเสริมช่องทางการตลาดและพัฒนาผู้ผลิต ซึ่งจะก่อให้เกิดการพัฒนาสร้างรายได้เพิ่มให้กับผู้ผลิตด้วยค่ะ
โครงการบาติกโมเดลนะครับเป็นโครงการที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับ รับสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญามาขับเคลื่อน ร่วมกับคณะทำงาน ของผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับซึ่งพระองค์ท่านพระราชทานมาให้ เดินสายเดินทางเพื่อไป โคชชิ่งนะครับพัฒนา ผู้ผลิตผ้านะครับให้ มีฝีมือในการทำผ้าบาติก ที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมโครงการในการที่จะ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ สามารถติดต่อได้นะครับที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะหรือที่ท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ทุกแห่งนะครับ
การดำเนินงานโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก บาติกโมเดล สู่ตลาดสากล จะช่วยพัฒนาต่อยอดสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชน ที่ทำผ้าบาติกหรือประชาชนในชุมชนใกล้เคียงที่มีความสนใจ ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาด และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าบาติก ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านกาแฟที่อยู่ริมถนนวิภาวดีซอย 7 มาแถวนี้สามารถแวะมาได้เลยนะคะ ชื่อร้าน Amber and Noir ค่ะ ที่นี่เขามีทั้งอาหารคาวอาหารหวาน มีเบเกอรี่ นอกนั้นก็มีเรื่องของเครื่องดื่มกันด้วยนะคะ ทั้งชากาแฟค่ะ อยากจะให้มากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเดินทางง่ายสะดวกที่สำคัญมีที่จอดรถด้วยค่ะ เอาเป็นว่าช่วงนี้พักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ายังมีสาระดีๆมาฝากกันต่อเนื่องค่ะ
45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขนะคะ เรายังอยู่กันที่ร้าน Amber and Noir ค่ะ ร้านนี้ค่ะตั้งอยู่ริมถนนวิภาวดีซอย 7 นะคะ เดินทางมาง่ายสะดวกมากๆ มีที่จอดรถด้วยนะคะ ข่าวแรกของช่วงนี้ค่ะ จะเป็นอะไรกันนั้นไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
กรมการพัฒนาชุมชนเปิดกิจกรรมทดสอบตลาดสวยพร้อมใช้ดีไซน์ดี พัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนาประเภทผ้าเครื่องแต่งกาย โดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่มีศักยภาพเชิงพาณิชย์จำนวน 40 ผลิตภัณฑ์เข้าร่วมงาน พร้อมนำสินค้าและผลิตภัณฑ์จากผ้ามาจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปค่ะ
ถ้าใครได้มาเนี่ยผมเชื่อว่าจะได้เห็นนะครับฝีมือของพี่น้องจากต่างจังหวัด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็เป็นบุญกุศลของท่านด้วยนะฮะที่จะได้ช่วยเหลือนะครับให้พี่น้องจาก ฐานรากเนี่ยมีความเติบโตจากธุรกิจที่เขาทำโดยสุจริตนะครับธุรกิจที่เขาตั้งใจทำนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญครับถ้าเขามีกำลังใจเขามีคนที่สนับสนุนเขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะผลิต ของเพิ่มได้แล้วก็ไม่ไปยึดอาชีพอื่นก็คิดว่าอาชีพเขามีความมั่นคงและถ้ามันมั่นคงจริงๆสามารถขายได้มากกว่านี้นะครับคิด ลูกหลานของเขาที่ไปทำงานเมืองใหญ่ก็โหเห็น นะธุรกิจของพ่อแม่ดีก็กลับ มาสู่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองแล้วก็เอาสินค้าไปต่อยอดไปขายออนไลน์ไปอะไรตามความทันสมัยของเด็กรุ่นใหม่อันนี้คือความสร้างชุมชนเข้มแข็งซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กรมการชุมชนได้ดำเนินการคือเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน
บริษัทเอเชียพลัสกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนจัดงานเปิดตัวนิทรรศการจิตรกรรมเอเชียพลัสครั้งที่ 11 ภายใต้หัวข้ออนาคต The Future ซึ่งในปีนี้มีศิลปินรุ่นใหม่ให้ความสนใจส่งผลงานเข้าร่วมประกวด 93 ชิ้นงาน โดยผลงานที่ได้รับรางวัลและได้รับคัดเลือกทั้งหมดได้ถูกนำไปจัดแสดงในนิทรรศการครั้งนี้ค่ะ
ปีที่ 11 ที่เอเชียพลัสจัดเนี่ยเรามีความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าได้ผลงานที่ดีมากนะครับ ศิลปินกว่า 80 ท่านส่งผลงานมา แล้วก็ได้คัดเลือก 6 รางวัลนะฮะ1 2 3แล้วก็ชมเชยอีก3รางวัลรวมทั้งร่วมประกวดอีก30กว่าภาพเนี่ย นะก็เราเห็นศิลปินใหม่ทั้งหมดเลยทั้ง6ท่านนะครับซึ่งก็ตรงกับวัตถุประสงค์บริษัทที่มีความต้องการที่จะส่งเสริม ศิลปินรุ่นใหม่ให้มีเวทีในการแสดง อันนี้เรามุ่งมั่นแล้วก็ทำติดต่อกันมา11ปีนะครับแล้วก็คิดว่า ในปีถัดๆไปเราก็ยังทำต่อไปนะครับโดยปีหน้าเนี่ยเราใช้หัวข้อเรื่องภาพในใจคือทุกปีเนี่ยเราจะเปลี่ยน หัวข้อนะครับในการประกวดนะเพื่อให้ศิลปินเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้ศิลปินที่มีความคิดริเริ่มใหม่ๆในแต่ละปีด้วยนะฮะอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่สำคัญ
ในการประกวดครั้งต่อไปจะเข้าสู่ปีเฉลิมฉลองปีที่ 12 หัวข้อคือภาพในใจ เป็นโจทย์ที่เปิดกว้าง ศิลปินจะคิดถึงเรื่องอะไรก็ได้ ด้วยความหวังว่าปีหน้าจะได้เปิดสนามประลองที่เต็มไปด้วยสีสันความในใจของศิลปินค่ะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจับมือเภสัชจุฬาร่วมวิจัยสมุนไพรไทยแก้วิกฤตสุขภาพจากมลภาวะและฝุ่น PM 2.5 ด้วยภาวะโลกร้อน ส่งผลให้สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงทั่วโลก เกิดเป็นวิกฤตมลภาวะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝุ่น PM 2.5 ซึ่งแน่นอนว่าจะกลายเป็นวิกฤตสุขภาพตามมาค่ะ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดินที่เราจะสร้างสรรค์สุขภาวะแก่มวลมนุษยชาติ เรามีความ มุ่งมั่นที่อยากจะสร้าง วิชาการแล้วก็วิจัยแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่เป็นประโยชน์กับคนไทยต่อไปครับ สิ่งที่เรามั่นใจก็คือเรามีบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็นักวิจัย รวมถึงมี ระบบแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความทันสมัยโดยเฉพาะที่ศิริราชเรามีศูนย์วิจัยคลินิกศิริราชหรือไซเคลสซึ่งมีความเชี่ยวชาญมีระบบต่างๆ สามารถที่จะดูแลการทำวิจัยได้อย่างมีมาตรฐาน แล้วสามารถที่จะ ตอบโจทย์ในปัญหาต่างๆ ได้อย่างดี
คณะเภสัชเนี่ยค่ะเป็นคณะที่มีความเชี่ยวชาญมากด้านสมุนไพรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความร่วมมือกับมูลนิธิกสิกรไทยนะคะทำสมุนไพรให้ได้มาตรฐานสินค้าที่คิดว่าเป็นจุดเด่นของประเทศไทยจริงๆไม่ใช่อะไรค่ะคือสมุนไพรนั่นเองทางด้านของศิริราชพยาบาลเนี่ยนะคะเขามีความเชี่ยวชาญมากด้านการศึกษาทางคลินิกถ้าเกิดมีความร่วมมือกันเราเป็นฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ส่วนเขาเนี่ยค่ะเป็นฝ่ายทดสอบนะคะก็น่าจะทำให้เกิดประโยชน์อย่างชัดเจนกับประเทศชาติค่ะ
ฝุ่น PM 2.5 ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจและผิวหนังเท่านั้น แต่ยังแพร่เข้าสู่กระแสเลือด เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว และที่สำคัญยังเป็นสารก่อมะเร็งได้ด้วย และอาจจะทวีความรุนแรงต่อไปในอนาคต ปัจจุบันประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหาสุขภาพจากฝุ่น PM 2.5 ติดอันดับโลก ICS ผนึกความร่วมมือโรงพยาบาลศิริราช เปิดศูนย์สุขภาพเชิงป้องกันและบูรณาการสมดุลชีวิต ศิริราช H Solutions ขยายบริการด้านสุขภาพครบวงจรนอกพื้นที่โรงพยาบาลเป็นแห่งแรก มุ่งสร้างปรากฏการณ์ดูแลสุขภาพรูปแบบใหม่ในประเทศไทย เพื่อดูแลสุขภาพประชาชนก่อนการเจ็บป่วย เน้นเลือกทำเลศักยภาพให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้ง่าย
ICS นี่มันเหมาะนะครับ อาคาร ICS เนี่ยสามารถทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย เพราะว่ามีการคมนาคมที่สะดวก อันนี้คือข้อที่ได้เปรียบของสถานที่นี้ เพราะว่าเรามุ่งที่จะสร้างระบบของการให้บริการในเชิงป้องกัน และคนเข้าถึงได้ตลอดเวลา คือเราเน้นเรื่องของการเป็นศูนย์สุขภาพเชิงป้องกันบูรณาการสมดุลชีวิต หมายความว่าเรารักษาตั้งแต่ยังไม่ทันป่วย เราเป็นเรื่องของการคัดกรองเชิงลึกและเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพิ่มศักยภาพของชีวิต รวมถึงเราเน้นไปเรื่องของการชะลอความเสื่อม แล้วก็ทำให้ ร่างกายยังคงแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา
ศิริราช H Solutions ตอบโจทย์พฤติกรรมของคนที่ใส่ใจสุขภาพก่อนเกิดการเจ็บป่วย ซึ่งเป็นเทรนด์สำคัญที่เกิดขึ้นทั่วโลก นอกจากนี้ยังมุ่งให้บริการด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการแพทย์ และปรึกษาดูแลสุขภาพแบบบูรณาการ เสริมสร้างสมดุล ฟื้นฟูศักยภาพและชะลอความเสื่อม โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ายังคงมีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ
จ่าวิรัตฟู้ด
กลับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูความสุขค่ะ ตอนนี้เฟนฟ้าอยู่ที่ร้าน Amber and Noir นะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ริมถนนวิภาวดีซอย 7 ค่ะ มากันได้นะคะ ข่าวแรกของเบรกนี้จะเป็นอะไรกันนั้นไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
เกาหลีใต้หนึ่งในประเทศลำดับต้นๆที่คนไทยใฝ่ฝันและเป็นตัวเลือกในการไปท่องเที่ยว โดยเฉพาะกรุงโซล ซึ่งถือว่าเป็นที่ยอดนิยมของเหล่านักท่องเที่ยวที่เดินทางกันมาแบบไม่ขาดสาย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมตามไปสัมผัสบรรยากาศของกรุงโซล กับโปรแกรมทัวร์ของ True World Travel โดยไกด์แคนดี้กันค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพงอึนซานะคะ ในย่านคังนำของกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะคะ ที่นี่มีอะไรน่าสนใจนะคะ วัดเนี้ยสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิลา อาณาจักรยุคก่อนของเกาหลีเลยนะคะ มากกว่า 1,229 ปีค่ะด้านในนะคะ ไปดูความเก่าแก่เขา ใครมามูใครมาขอพรเฮงทุกครั้ง ค่ะเราเดินมาจนถึงด้านบนตรงนี้นะคะเป็นลานขององค์พระศรีอริยเมตไตรนะคะจุดนี้แหละค่ะที่คนเกาหลีนะคะแล้วก็คนที่มีจิตศรัทธาในการมาไหว้ที่วัดพงอึนซาแห่งนี้นะคะนิยมมาขอพรเนาะเขาทำยังไงกันบ้างนอกเหนือจากการมาจุดเทียนถวายข้าวสารตรงนี้แล้วนะคะคนเกาหลีจะเดินวนเหมือนคล้ายๆการเวียนเทียนรอบองค์พระ3รอบตามเข็มนาฬิกานะคะเพื่อเป็นการขอพรนะคะสำหรับตรงนี้เนาะที่นี่มาสักการะบูชาที่นี่เน้นเรื่องสุขภาพเน้นเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานเฮงสุดๆนะคะเดี๋ยวขอตัวไปไหว้องค์พระก่อนนะคะ
จากวัดปงอึนซาเราไปต่อกันที่ห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อว่าห้องสมุดสตาร์ฟิลด์ที่หลายคนไม่พลาดจะต้องมาเช็คอินให้ได้ค่ะ
เรามาถึงที่ห้องสมุดสตาร์ฟิลด์นะคะที่ห้างโคเอกมอลล์นะคะตรงนี้ความยิ่งใหญ่อลังการของเขาคืออะไรนี่เลยไฮไลท์ของที่นี่นะคะหอสมุดที่มีความสูงถึง 13 เมตรนะในพื้นที่ 2,800 ตารางเมตรที่นี่ค่ะที่นี่หนังสือสามารถยืมอ่านได้ในนี้มีมากกว่า 70,000 เล่มเลยทีเดียวนะคะ
โปรแกรมในวันที่ 2 True World Travel จัดให้ท่องเที่ยวได้อย่างอิสระ แต่ถ้าใครไม่รู้จะไปไหน สามารถไปสัมผัสวัฒนธรรมเกาหลีได้ที่พระราชวังเคียงบกกุง ซึ่งถือว่าเก่าแก่ที่สุดในกรุงโซลค่ะ
อีกหนึ่งทางเลือกนะคะในวัน free day ท่องเที่ยวอิสระนะคะมีที่นี่ค่ะที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเนาะถ้าอยากเข้ามาเที่ยวพระราชวังเคียงบกกุงนะคะใส่ชุดพันบกสวยงามแบบนี้เนาะเมื่อเดินเข้ามานะคะเดินออกจากโรงแรมเรามานิดหน่อยทางเข้าผ่านหน้าวังจะเจอจุด ticket ตรงนี้ค่ะนะคะจุดที่ซื้อตั๋วเข้าไปด้านในได้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 วอนนะคะแต่ถ้าเกิดว่านะเราใส่ชุดแบบนี้สวยงามชุดฮันบกนะคะสามารถเข้าไปด้านในได้ฟรีเลยนะคะก็จะใช้ชุดถือว่าเป็นชุดเกี่ยวกับชุดประจำชาติแล้วเขาให้สามารถเข้าไปถ่ายรูปด้านในได้นะคะ
สวมชุดฮันบกถ่ายรูปสวยๆที่พระราชวังเคียงบกกุงกันแล้ว จากนั้นเราไปต่อกันอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวนิยมไปเที่ยวกัน นั่นก็คือคลองชองกะเยชอนค่ะ คลองนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณในยุคของราชวงศ์โชซอน มีอายุมากกว่า 600 ปี ปัจจุบันมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม กลายเป็นแหล่งเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางเมืองที่วุ่นวาย สามารถเดินเล่นเลียบคลองแห่งนี้ได้อย่างเพลิดเพลินเลยค่ะ
ที่พักผ่อนหย่อนใจใจกลางกรุงโซลนะคะตลอดระยะทาง 11 กิโลเมตรนี้นะคะที่มีอายุมามากกว่า 600 ปีเนาะสำหรับคลองชองเกชอนคนเกาหลีค่ะยามเย็นมานั่งชิลๆนั่งพักผ่อนเหมือนได้นั่งเล่นน้ำตกเล่นน้ำนะคะไม่ต้องไปไกลอยู่ในกรุงนี่เองค่ะ
ผ่อนคลายที่คลองชองกเยชอนกันแล้ว ได้เวลาช้อปปิ้งค่ะ ไปต่อกันที่ถนนคนเดินเมียงดง ซึ่งเป็นหนึ่งในย่านช้อปปิ้งที่ฮิตและคึกคักมากๆของกรุงโซลเลยค่ะ อีกทั้งยังสามารถเดินทางได้สะดวก นับว่าเป็นศูนย์กลางของการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมเลยทีเดียว
ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วดูจากแสงสีบรรยากาศขนาดนี้เป็นที่ไหนไปไม่ได้ที่นี่คือใจกลางกรุงโซลแหล่งช้อปปิ้งอีกหนึ่งที่ที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ ตลาดเมียงดงนั่นเอง ของเราโปรแกรมที่เราจัดไม่ได้แบบให้เวลากันแป๊บๆนะ ทุกท่านของเราเข้าโรงแรมไม่ได้ช้ามาก อีกวันหนึ่ง free day แล้วเดินมาจากโรงแรมนี่คือไม่ไกล ให้ได้มาช้อปปิ้งนะคะ ให้อยู่แบบอยากอยู่ทั้งวันอยากอยู่แบบเต็มที่จัดหนักจัดเต็มไปได้เลยนะคะนะหลังจากนี้นะคะ นอกจากแหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งที่เราไปกันมาแล้วนะคะเผื่อใครยังไม่จุใจวันสุดท้ายเราก็ยังพอมีไปช็อปบ้างนะในโปรแกรมนะคะเผื่ออยากได้บางอย่างของที่ไม่เหมือนกับที่นี่มีขาย เราก็พอมีพาไปช้อปปิ้งด้วยเหมือนกันนะคะ
น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะสำหรับโปรแกรมทัวร์รอบกรุงโซลของ True World Travel ยิ่งในเดือนสิงหาคมนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเพียงท่านละ 9,999 บาท แถมอัปเดตวันเดินทางและราคามาให้ได้เลือกกันแบบง่ายๆ สบายๆ 4 วัน 2 คืนชิลๆ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะ True World Travel เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่มีธุรกิจเช่าเหมาลำบินตรงด้วยสายการบินเจจูแอร์ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเกาหลี จึงมั่นใจเรื่องความน่าเชื่อถือได้อย่างแน่นอนค่ะ
แน่นอนนะคะว่าช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเฟรนช์ฟรายมีคำศัพท์ภาษาจีนดีๆมาฝากนะคะคำศัพท์ในวันนี้ขอนำเสนอคำว่าการศึกษาพูดแบบนี้ค่ะเจ้าหยี่อีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้าหยี่การศึกษาค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำด้วยนะคะกับร้าน Amber and Noir ค่ะตั้งอยู่ริมถนนวิภาวดีซอย 7 วันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามเฟรนช์ฟรายลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ เจีย